ปีเตอร์ คอร์ป เข้าช่วยหนิงได้ทัน หนิงปณิตาต้องใช้คำว่าซวย ยืนรอรถอยู่ดีๆ ถูกไม้กันฟาดหัว เจ็บหนักซ้ำรอยเดิมเมื่อสามปีก่อน มีประเด็นให้ต้องอัปเดตเยอะเลยทีเดียว สำหรับหนิงปณิตา ผู้จัดละครซุปตาร์ ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะทำให้โลกโซเชียลต้องร้อนระอุด้วยการโพสต์แคปชั่นฟาดแรงผ่านอินสตาแกรม จนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าจะมีดราม่าครั้งใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่า รวมถึงเรื่องที่เจ้าตัวเพิ่งประสบอุบัติเหตุใหญ่ เมื่อไม้กั้นรถกระแทกกลางลงศีรษะ ขณะยืนรอรถเพื่อเดินทางไปถ่ายทำรายการตารางคิวที่วางไว้ โดยล่าสุดขณะที่หนิงปณิตาเดินทางมาร่วมงานฉลองครบรอบวันคล้ายวันเกิดคุณมาร์คทาวิน เจ้าตัวได้ถือโอกาสออกมาอัปเดตสุขภาพเรื่องเคลียร์ทุกข้อสงสัยให้บรรดาสื่อฟังว่าที่ประสบอุบัติเหตุเป็นความซวย ต้องใช้คำว่าซวย ก็คือวันนั้นหนิงออกมาจากถ่ายรายการและกำลังยืนรอรถ แต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆ ไม้กั้นรถมันตกลงมาฟาดที่หัว ตอนนั้นมึนไปเลย และต้องขอบคุณมากๆ ยังไม่ได้มีโอกาสขอบคุณ คือคุณปีเตอร์ พอเขาเข้ามาช่วยอุ้มหนิงขึ้นรถ สำหรับอาการตอนนั้นจริงๆ มันไม่เชิงว่าหมดสติ แต่มันเป็นความมึนมากกว่า เนื่องจากไม้มันหล่นฟาดหัวหนิงพอดี หลังจากนั้นก็มีการไปถ่ายรายการก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมง พอเสร็จปุ๊บ รีบไปหาหมอที่โรงพยาบาล